นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายหยางเสี่ยวหลง ที่ปรึกษาแผนกวัฒนธรรม สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย และนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผนึกกำลังหน่วยงานพันธมิตร ร่วมแถลงข่าวความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวและมอบตราสัญลักษณ์ Trusted Thailand ให้กับสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ
สี่อย่างสี่มิติที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาอยากจะได้รับการการันตีจากภาคการท่องเที่ยวของไทยคืออะไรบ้างก็เป็นที่มาที่ไปของสัญลักษณ์ Trusted Thailand ซึ่งมันจะสามารถการันตีว่าถ้าคุณไป ในที่สถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารสถานบันเทิง หรืออะไรต่างๆที่มีสัญลักษณ์ Trusted Thailand หนึ่ง สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือความปลอดภัย สอง ในเรื่องของภาษาที่มีจะมีเจ้าหน้าที่ที่สามารถสื่อสารเป็นภาษาที่ กับอ่า แล้วก็สาม ในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับการ ระบบในการใช้จ่ายที่มีความทันสมัยรวดเร็วและสามารถเชื่อถือได้ สี่ ในเรื่องของระบบการขนส่งนะครับสามารถมีรถทั้งภาคเอกชนหรือว่าทางภาครัฐเนี่ยสามารถเข้าถึงสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกครับ ผมเชื่อว่าเป็นมิติที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศต้องการก็คือความปลอดภัยนะครับดังนั้นเองเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนั่นก็คือสิ่งที่เราพยายามจะ ทำให้มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นครับ
โครงการ Trusted Thailand ที่ดำเนินการโดย ททท.จะเสริมความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ในการเลือกสถานประกอบการโรงแรม ที่พัก ร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยว ผ่านตราสัญลักษณ์ Trusted Thailand ที่เปรียบเหมือนสัญลักษณ์ที่สร้างความมั่นใจในด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ให้กลับมาเดินทางท่องเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนให้เกิดการเดินทางอย่างต่อเนื่อง